Thompson ทั้งเกม ดูกันว่าเราจะได้ที่หนึ่งหรือเปล่า
ไหว
หมดตี้ ลงช้าพี่ขอละกันยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องไอเดีย วันนี้มาเล่นภารกิจปืนเดียวทั้งเกมสุ่มปืนในกล่องของขวัญ กล่อง7ปี Free Fire วันนี้มากับน้องไอเดียยืนยังเซ
แล้วก็น้องพอดี
กับน้องพอดีไอแก๊ปนี
ไอ้แก๊ป
่ ไปรับชมกันเลย มาลุ้นกันครับว่าจะได้เล่นปืนอะไร
พ่อหนูอันนี้หนูเป็นรหัสพ่อเหรอ
เพื่อนขึ้นไปข้างบนแล้ว อุ้ย ปืนที่สอง แม็กเจ็ดขอเล่น Thompson ละกัน
พ่อ
วันนี้เรามาเล่นปืน Thompson ละกันนะครับ นี่ไง Thompson ทั้งเกม มาดูกันว่าเราจะได้ที่หนึ่งหรือเปล่า ตอนนี้เพื่อนเราขึ้นไปข้างบนเหรอ
พ่อชอบหา อันนี้เจอของขวัญ หนูจะช่วยยิงเอง พ่อเจอคนเหรอ
ไม่
เจออะไร
พอ drop ปืนโอ้ยมีคนอยู่ฝั่งซ้าย คนนึง อยู่ไหน อุ้ย ล่วงเป็นไง เป็นไงลงช้าพี่ขอละกัน ลงช้าพี่ขอละกัน
กำลังยึดจุดชุบชีวิตอยู่ พ่อมันมีปืนไหมเนี่ยไม่มีหรอ
เพื่อนขึ้นไปข้างบนน่ะเดี๋ยวเพื่อนขึ้นไปข้างบน
เพื่อนยังไม่เกิดโรงพยาบาลเลยสีชมพู
พออยากได้ปืน Thompson อีกหนึ่งกระบอกอ่ะมีไหมอ่ะ
เดี๋ยวหนูหาให้ หนูหาไม่เจอพอดีอะมาตามมาเดียเดี๋ยวทางนี้มีคน
Thompson ทั้งเกมลุ้นกันว่า จะได้ที่หนึ่งหรือเปล่าครับนี่
นี่ปืนนะเดีย ปืนหนูเองพ่อแย่งหนู พ่อแย่งหนูไปหนูก็แย่งคืนฮ่าฮ่าฮ่า ไอเดียเห็นเพจพอดีถ้ามันจริงหนูไอเดีย
อุ้ยเพื่อนยิงคนได้หนึ่งคน
ยำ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 
นี่ไงข้างหน้ามีคนมาตามพ่อมาเร็ว อยู่ข้างในนี่
เดี๋ยวไม่ยิงหรอ
ใช่พอดีมา นี่ไงนี่ไง
หนูว่าปืน ยังมี skill ไม่เจอพ่อมันยิงหนูแล้ว
นี่ไงนี่ไงเป็นไงล่ะ เจอ Thompson พี่
พ่อชอบเอาปืนมันไปอย่างนี้แย่งคืน
โอ้คนข้างนอกเต็มเลย
โอ้ หนูลืมปั๊มยาเลยนะเนี่ยหนูเป็นสีฟ้า พ่อตายหรือยัง
ยัง
แต่มันมายิงหนู พ่อมายิงให้หน่อย
นี่ไงล่ะ
หนูหนึ่งที่
เจอพี่เข้าไป Thompson
พ่อเมื่อกี้หนูค้างอ่ะ พ่อมันยิงหนู
ไหน มี Thompson ให้พี่ไหม ไม่มีไม่มีพี่ก็ไม่เอา
พ่อเมื่อกี้มันยิงหนูอ่ะ
นู่นข้างหน้ามีคน
พอดีเก็บไปทำไมเดี๋ยวจะเก็บ
ข้างหน้ามีคนไป อุ้ยคนเต็มเลยข้างหน้านี่ไปเร็ว มันจะมาเปิดตู้เหรอ
พี่ขับรถกับเดียไหม เดียเป็นผู้ชายเดียต้องขับรถ ไอเดียรู้แล้ว เฮ้ยเดี๋ยวพาไปหาอ่อนเฮ้ยมีคน
ทอมสันยิงไกลยอม Thompson ยิงไกลยิงไกล อู้ลูกกระสุนจะหมด
ไอเดียยิงเดียววันนี้ไม่ต้องยิงนะ นั่นไงตายไปแล้ว
ลูกกระสุนจะหมด
ไหน
ทอมสันนี่ก็หายากเหมือนกันนะครับเนี่ย
ไม่เหมือนของไอเดียเท่กว่าของวดีกา
เราก็เกือบตายเหมือนกัน
นี่ดูตรงนี้เหมือนไหม สีขาวไม่ใช่สีแดงแต่ว่าตรงนี้ไม่เหมือนนะเนี่ยอย่าไปดู
อือหือ
เดี๋ยวจะไปหาคนให้ตรงไหนยิงอ่ะพอดี ไม่รู้ พ่อตรงไหนมีคนอ่ะ
ไม่รู้สิ
มาเมื่อกี้มันจะยิงหนูอีกกู
ตอนนี้เราก็ได้10 คิวแล้วครับ
นี่แฟน มานี่ พ่อเห็นของขวัญเหรอ พ่อไม่รอหนูเลยหนูจะเก็บของขวัญ
ใช่
พ่อชอบยิงไกลๆ
นู่นนู่นมีคนมาตามพ่อมา
ไหน
นู่นสองคนเลย
พอดีตัง
สองคนสองคน
เดี๋ยวมี skill วิ่งเร็วพอดีไม่มีใช่ไหมล่ะ
ข้างหน้ามีสองคน สองคนเลยตามพ่อมาเร็ว
ไหนพ่อไอเดียไหนพ่อไอเดียนั่นไงสีม่วง
นี่ไง
พ่อไอเดียเป็นสีม่วง
หมดตีไปหนึ่ง นี่ข้างหน้าอีกคนนึงมาเร็ว
คนเดี๋ยวพ่อตายอ่ะ
บู เป็นไง เป็นไง Thompson นี่ก็ตึงเหมือนกันนะครับเนี่ย
ตึงเหรอ ชอบให้พี่กากเหรอ
ของอยู่นี่
เดียได้ค้อนพอดีไม่ได้อะ พอดีได้อันนี้แต่ไอเดียพอดีได้อันนี้ ดีเนี่ยค้อน
ตอนนี้เหลือ10คนสุดท้ายแล้วครับ
พอดีอยู่พอดีมีค้อนอยู่ข้างหลัง
เดี๋ยวก็มีเหมือนกัน
ไปตรงนั้น เหรอมีเหมือนกันเลยเหรอ
แต่ขอ เดี๋ยวเจอปืน
ไปมานี่มาตามหาพ่อเร็ว
เดี๋ยวเจอดาบห้ามาดาบผมมาเดียนะ
พอดีมีดาบ
เอา มันปกติเหมือนกันเลย
เดี๋ยวมานี่เร็ว
ก็ของพอดีเปลี่ยนก็ของพี่หนอดาบเปลี่ยนแล้วไง
เหลือ10คนสุดท้ายแล้ว เหลือ11อุ้ยเขาชุบเพื่อนเข้ามา เราไปหาเพื่อนกันไหม เกมนี้เราต้องเอาที่หนึ่งกันได้หง90เนี่ย
พ่อหนูอยากให้ตัวเองชนะ
เราต้องจัดการคนนี้ให้ได้ โอเค เนี่ยหง90นี่หง90เขาเล่นดีมาก
พอดีเดี๋ยวต้องอยู่นะ
เราต้องอยู่ด้วยกัน งั้นเราจะตาย
พอดี ไอเดียต้องอยู่หน้า
เหรอ
เอาไป ไงหน้า
ต้องเพื่อนมีคนต้องเพื่อนมีคนเราต้องมาช่วยเพื่อนก่อน
ต้องอยู่หน้าว้ายพ่อ หนูโดนยิง ยิงให้หนูหน่อยหนูโดนยิง
โห ทำป้าหมูหน่อย
พอดีโดนยิงเหรอ
ไม่ ไอ้ใจ ยิง ตายแล้ว
อุ้ยพ่อโดนพ่อโดน ข้างบนข้างบนมามันจะตายแล้ว เร็วๆสวย เร็วๆขึ้นมา
ไม่ทันอ่ะวงมันหนี หนูโดนยิง
โดนเลยพ่อโดนเลยโอ้โหตุยเลย
หนูเห็นเพื่อนหนูเห็นเพื่อน เดี๋ยวเพื่อนไปปั๊ม
โดน
ไปเดียเข้าวงไป
แล้ว
โอ้โห
โอ้หนูเกือบโดน
ไปมุ่งหน้าเข้าวงไป Thompson
ตายเลยเนาะใช่ไหม
มาได้แค่นี้
พอดีตายแล้ว ทำไมอ่ะ
โอเคเพื่อนชุบหน่อย
ไม่ต้องตาย
เจอตู้เมื่อไหร่ก็ชุบแล้วกันละนะ
วงมันมาไง
ชุบหน่อยเพื่อนชุบหน่อยเพื่อน
เดี๋ยวต้องเข้าวงให้ได้ ชึบ
เดียไปชุบตู้หน่อย นู่นคนข้างหลังมา
เพื่อนยิงให้
ขอของหน่อย
ใครบอกว่าขอของหน่อยพอดีบอกว่าช่วยด้วยแบบเนี้ย
มาแล้วมาแล้ว เพื่อนมาแล้วขวามือ
ตามมา
ไอเดียบอกเพื่อนว่าตามมา
ช่วยด้วย
อ่ะไอเดียยังไม่ได้ตายเลยนี่ใช่ไหม
โอ้โห เกมนี้น่าจะไม่ได้ที่หนึ่งแล้วครับ โอ้โห
เดี๋ยวบอกเพื่อนว่าระวังด้วย
ตอนนี้ก็เหลือน้องไอเดียคนเดียวนะครับ
พอดีบอกว่าพอดีบอกไอเดียว่าพอเลย
ดูว่าน้องไอเดียจะไปชุบ พอได้หรือเปล่า ไป
ไอเดียเด้อ
โอเคตอนนี้น้องไอเดียก็ได้มาชุบเราเรียบร้อยแล้วมาดูกันว่า จะมีโอกาสได้ที่หนึ่งหรือเปล่าลงไปแก้แค้นไป ลุยกันต่อเกิดมาก็ได้ Thompson เลยครับแต่ขอฟาร์มปืนก่อน ไม่น่าจะสู้ไหวอะท้ายเกมแล้ว
คนดีไม่ต้องบอกได้ไหม
นี่ไงอยู่ข้างหน้าหนึ่งคน
เก๊พอดีสวยอ่ะ
ขอเก็บก่อนละกันโดยปืน AR
เก๊ยอยสวยไหม
AC80 เก็บไปแล้วหนึ่งคนเขาน่าจะเต็มที่นะครับ
เท่หล่อไหม หล่อจิ เนี่ย
โอ้โหไม่ไหวครับ ได้ที่สองไป ชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องน้องไอเดียนะครับ วันนี้ Thompson ทั้งเกมขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย
พ่อดู
ได้ที่สองครับ12 คิว วันนี้น้องไอเดียน้องพอดี ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย